สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดอกฟ้ากับช่างเบิ้มนะคะ ฮัลโหลทำอะไรกันอยู่ สัมผัสธรรมชาติได้ดีมากพี่ โอ๊ย
เป็นไงรู้สึกถึงความแบบหรูหราไหม
ดีไหม อลัง
ไอ้นี่ก็คิดว่าเป็นรถตู้ที่ไหนได้
โอ้ย
ชักงี้ปะ
ตีมือ
ตัวนี้จะตัดเกียร์จัดการ
อะไร
สนับสนุนรายการโดย TOTAL เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ
สายยันตะวันรีปรีปะสาวจีมานั่งขายเหล้าตอง อายขี่รถขึ้นล่องกองแวะกินเหล้าตองอีน้องอีนายสาวเอ๋ยใส่เสื้อสายเดียวน้องใส่เตียวขาสั้นสี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดอกฟ้ากับช่างเบิ้มนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโนอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ มีนัดกับพี่เบิ้ม พี่ซีดนะคะ แล้วก็พี่ฟอร์ดด้วยค่ะ เรานัดกันที่ร้านสมพรบริการค่ะ ซึ่งตอนนี้น่าจะถึงแล้วมั้ง ต้องเป็นรถตู้คันนี้แน่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ทำอะไรกันอยู่ไปค่ะ ฮัลโหลทำอะไรกันอยู่ ไม่ใช่คันนี้เหรอ เดี๋ยวนะเขาต้องมารถตู้กันสิทุกคน แล้วเขามารถอะไร อ้าว เดี๋ยว มารถอะไร มารถเข็นเหรอ
นี่ไงรถประจำตำแหน่ง
เนี่ยรถ
อ๋อ อันนี้คือรถพวกพี่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่
แตกแล้วเนี่ย
โน้ก็คิดว่ารถตู้คันนั้นน่ะ คิดซะหล่อเลย ที่ไหนได้ โอ้โห
มันบ่แม่น เสีย
อ่า
เอ อเชิญครับคุณหญิงโอ้ฟาดหัวเข่า
สัมผัสธรรมชาติได้ดีมากพี่ โอ๊ย
เป็นไงรู้สึกถึงความแบบหรูหราไหม
ดีไหม อลัง
ไอ้นี่ก็คิดว่าเป็นรถตู้ที่ไหนได้ นี่เงินเดือนนี่ได้มาเอาไปทำอะไรหมดเลี้ยงสาวกันหมดใช่ไหม รถตู้เนี่ยจะเช่าก็ได้จะซื้อก็ได้แต่ไม่ทำ
ไม่
นั่งเสลี่ยงนั่งเสลี่ยงนั่งเสลี่ยง
ใส่เสลี่ยงไป
เลี่ยงไปงามเอาแบบงามๆแต่
ภูมิใจจังเลยอ่ะ
โอ้ย
ก็มีตกหลุมกันบ้าง
อ่ะพี่เบิ้มเปิดประตู เฮ้ย อุ้ย มันตกหลุมเมื่อกี้รถมันตกหลุม
ก็มีแล้วมัน
ฝากไว้ก่อน
เชิญครับเชิญครับ
มาสิสมชาย
ใครวะสมชาย
สนับสนุนรายการโดยแดวู Korea Technology Power Your Skill DERA ผู้นำทางด้านเครื่องมือช่าง และเครื่องมือลม ซิมเก้ ปั๊มน้ำคุณภาพ ขดลวดทองแดงแท้ รับประกันคุณภาพ 1 ปี
และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ในช็อป TOTAL One Stop Tool Station นะคะ
ครับผม
ใหญ่โตอลังการมากเลยค่ะพี่ๆ
ต้องถามก่อนว่าช็อปเนี้ยอยู่ที่ไหนของร้านนะ
เออ
อืม
อยู่ที่อำเภอแม่แตงครับจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
อ่าฮะ
อ๋อภายใต้ของร้านสมพร
สมพรบริการ
อ่าใช่แล้ว
ซึ่งเขาก็จะคือล็อกนึงเลยนะเขาให้ TOTAL แบบเต็มเลย
ใหญ่ใหญ่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
โอ้โห
ใช่เลยใช่เลย
เรียก
คือเข้ามานี่มีแต่ TOTAL ทั้งนั้นเลยนะ
ถูกต้อง
อ่าฮะจะเป็นไฟฉายสว่านอะไรก็แล้วแต่โอ้โหเขามีครบจริงๆ
ทั้ง hand tool power tool ของ TOTAL ที่นี่มีหมด
ค่ะ อ่าฮะ ใครอยากใช้สินค้าคุณภาพอย่าง TOTAL นะคะมาที่นี่จบแน่นอนค่ะ
ได้เลย ที่อำเภอแม่แตง
ใช
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
่
เชียงใหม่เจ้า
แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคนดูทางบ้านเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นใครต้องให้แนะนำตัวกันก่อนนะ
ได้ค่ะโนเกียค่ะ
อ่า
เบิ้มเองครับ
ช่างฟอร์ดครับ
ค่ะ
อ๋อผมก็ช่างซีดนะครับ
และพวกเราคือ
คนเดิมคนนี้
แก๊งดอกฟ้ากับช่างเบิ้มนั่นเองค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะสักหน่อยเดี๋ยวจะแป๊บเราจะแปลงร่างแล้วใช่ไหม
แปลงร่างเป็นอะไรเป็นช่างเหรอเป็นอะไรหรือเป็นหมู
เป็นหมู
โอเคโอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะไปชมในส่วนของ shelf TOTAL ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
ข้างในมีอะไรบ้าง
ว่ามีอะไรบ้าง
ให้พวกพี่นำเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเพราะโนเนี่ยไม่ค่อยแบบรู้เรื่องงานช่างสักเท่าไหร่
เราไม่รู้ อะไรอยู่แล้วเราไม่รู้อะไรอยู่แล้ว
จ้า
เรารู้
เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าภายในร้านอ่ะเขามีอะไรกันบ้างตามผมมา
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เล็กๆใช่ไหมคะพี่ฟอร์ด
ใช่เป็น
ไขครูรวง
ไปเครื่องวัดไฟเช็คไฟครับ
ค่ะ
ทำไมครับ
พี่ฟอร์ดมาใกล้ๆ
เขาไม่รู้
เห็นถึงแล้วน่ากลัว
ไม่กล้าเข้าใกล้
เขาไม่รู้มุก
เออ นี่นะนี่เขียนว่าอะไรอ่ะเนี่ย
อ่ะ ไม้แก้หู
ที่วัดไข้
ไม้แก้หู
เออมันคืออะไรที่วัดไข้
ประหลอดวัดไข้มันได้ด้วยเหรอ
ไขควงวัดไฟไขควงวัดไฟแบบดิจิตอลดิจิตอลครีมนะ
อ่า ตัวนี้คือ
ไขควงวัดไฟอะค่ะโนนึกว่าประหลอดวัดไข้ตลับเมตรอะไรต่างๆที่แบบเป็นเครื่องมือเล็กๆก็มีนะคะ
นี่เหมาะกับโนเกียเลย
ทำไมถึงเหมาะ
อันนี้คือตะไบครับเป็นตะไบ ไว้ตะไบพวกมีเนียมพวกเหล็กงานเล็กๆครับตัวนี้ถ้าเป็นงานใหญ่เล่นตัวนี้เลยครับ
ค่ะ อืม
นี่
เล่นตัวนี้เลยนะ
มี ใช่มีหลายไซส์มีทั้งตะไบแบนตะไบกลมตะไบสามเหลี่ยม
ทำไมพี่ฟอร์ดพูดแล้วมันเสียวๆยังไงก็ไม่ พวกใบมงใบมีดนะคะ
เขานี่เห็น
โอ้ก็จะไปใช้คู่กัน
ใช่มันจะมีใบ
ถูกต้มนี่ปั๊มลมปั๊มลม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสว่านใช่
ค่ะ
ใช่พี่
ไหมพี่บอดอันนี้นี่อุปกรณ์นี่ของสำหรับช่างเบิ้มอีกแล้วนี่
ขัดสีรถขัดสีรถ
ขัด ขัด ขัด
ขัดหน้าได้
โอ้รถพี่สมควรขัดนะ
5ระดับเลยพี่ความแรงอะนะ
ใช่ไหมเกียร์ครับมันเป็นหน้าที่เกียร์แล้วระดับนี้
พี่ฟอร์ดเล่นวะ
ก็นี่คนเล่นน่ะ
ไม่ใช่ผมถามว่าระดับ1กับระดับ5มันต่างกันแบบว่า
ถ้าขัดสีเขาจะเน้นเป็นเบาๆครับค่อยๆ
อ๋อ
ขัดไป
แล้วถ้าเบอร์5อย่างเงี้ยพี่
เบอร์ 5มันก็จะเร็วหน่อย
คือเหมือนขัดทำอะไรขัดแว็กเหรอหรือ
ใช่ลงแว็กลงอะไรครับอย่างนั้น
อ่า
แบ็คขนได้ไหม
โอ้ ไปค่ะทุกคน
ขนเลยขน
เออ
สนับสนุนรายการโดย TOTAL เครื่องมือช่างคุณภาพ มีจำหน่ายไปทั่วโลกมากกว่า 180 ประเทศ KANTO เครื่องมือช่างและเครื่องมือเกษตร อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า 40 ปี โจแม็กเลื่อยยนต์ถูกกฎหมาย เครื่องยนต์แรงต่อเนื่อง
อันนี้ก็จะเป็นเลื่อยชักแบต
ชัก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 เนี่ยเหรอ
ชัก
แล้วก็ชักงี้ชักงี้
ชักงี้ปะ
ตีมือ ตัวนี้จะตัดทั้งไม้ทั้งเหล็กทั้ง
ช่างเบิ้มช่างเบิ้ม
แป๊บแป๊บแป๊บ
ท่อ PVC ได้สบาย
ถั่วต้มอันนี้ก็เป็นพวกบล็อกแบตบล็อกแบตดูดฝุ่น
นี่จะเป็น
เจียแบต
เป็นกับเกี่ยวกับงานแบตทั้งหมดเลย
ค่ะ
สว่านกระแทกไม่กระแทกกระแทกแรงกระแทกเบา
อืม
กะครับ
อันล่างก็ใส่แบตยังไง
ไหน
นั่น
อันนั้นไม่ใช่แบตอันนั้นมันเป็นแม่แรงกระปุกครับ
อ๋อมันแรงกระปุกเหรอ
ใช้โยก
อ๋อ
โดนของจะหล่นเนี่ยก็เลยคว้า
นั่น
ป้าขาหล่นจริงๆด้วยทีเนี้ย
หล่นมาแล้วเสยขึ้นเลยนะ
ทำอะไร
ทำของหล่นครับ
ทำไมทำอย่างนี้อะ
น้องเกียร์จัดการ
เพื่ออะไร
โอ้ย
นี่คือบทลงโทษ
อันนี้อะไรเนี่ยเกียร์พี่ฟอร์ดนี่อะไรเนี่ย
นี่จะเป็นเครื่องสูบน้ำครับ
อ่ะ
เครื่องยนต์เหรอใช้เครื่องยนต์ใช่ไหม
เครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะ
อืม
ใส่น้ำมันเครื่อง
เครื่องอะไรดีเซลหรือน้ำมันมวย
เบนซิน ครับ
น้ำมันไม่ใช่แล้วน้ำมันหมวยไม่ทาขา
เบนซินนี้ใช้9195ได้ครับ
น้ำมัน
ยังเจ็บ
น้ำมันหมา
น้ำมันอะไรนะ
9195
9195
K9195
แอลกอฮอล์
ใส่ได้หมด
E20 ไม่ได้ E85 ไม่ได้ครับ
อืม
มันหมูก็ไม่ได้
ไม่ได้
น้ำมันหมา
แล้วอันนี้คืออะไร
ตัวนี้จะเป็นถังอัดจาระบีครับตัวนี้
ใช้ลมใช่ไหมใช้
อ๋อ
ใช้ลม
ลม เกียร์
โอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกัน
จับเล่นได้ไหมครับฮะ
เสี่ยว ว้า เคทุกคนเราจบเรื่องนี้กันดีกว่า
อ่ะ
ไปดูโซนอื่นๆกันดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรเพิ่มอีกบ้างพี่ๆ
ได้ดิได้ดิ
ได้โอ้ย
ขอร้องเออบอกออกไปจากตรงนี้
เห็นดูคร่าวๆนี่ใหญ่มาก
เฮ้ยใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
นมใช่ไหมนมใหญ่ใช่ไหม
ร้านใหญ่
ไม่ใช่แค่ช็อปโทโท่นะที่มีตรงเนี้ยมันมีด้านในอีกมี
อ่ะ
เยอะแยะมากมาย
โอ้โห ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม
กว้างขวางเลยเราไปเดินดูดี
ซึ่งอย่างที่บอกว่านอก โอเคบ๊อบบี้โซไม่บ๊อบบี้พูดกันเลยก็คืออย่างที่บอกว่านอกจากที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่าย TOTAL แล้วเขาก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าอีกหลากหลายยี่ห้อเลย
ใช่แล้ว
นะคะ
ไปยังไปยัง
ไปดีกว่า
ไปดิไปก็ไปดิ
ใช่เหรอ
ไปดูสิโอ้ย
สนับสนุนรายการโดย เครื่องยนต์ปั่นไฟคุณภาพจูปิเตอร์ เคนโด ตู้เชื่อมรายแรกและรายเดียวในประเทศไทย กันน้ำ กันฝุ่น กันไฟตก TOPSUN เครื่องมือเกษตร ทั้งเลื่อยยนต์ รถพรวนดิน รถตัดหญ้าแบบขับ
หลังจากที่เราไปชมร้านกันมาแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้รู้จักผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
ครับผม
TOTAL นี้ดีกว่า
อ่าฮะและร้านสมพรบริการ
ใช่ ขอเรียนเชิญเฮียด้วยค่ะเฮียสมพรครับผม
เย้ สวัสดีค่ะเฮียตรงกลางเลยค่ะ
นี่แหละตัวจริงเสียงจริงอะครับผม
โอ้โห
อ่าฮะ
โนเนี่ยได้ข่าวมาว่าเฮียใจดีมาก
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ให้เฮียแบบแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมคะ
ผมเป็นเจ้าของร้านนะครับ วันนี้ขออนุญาตคือใส่ชุดทำงานเพื่อวันหน้าลูกค้ามาจะได้รู้จำได้ว่า
ค่ะ <laughs>
ไม่อยากใส่ชุดหล่อๆ
อ่าฮะ
คือจะบอกว่าเห็นเจ้าเป็นเจ้าของร้านแบบนี้นะ คือเฮียจัดการเองทุกอย่างเลยนะเออ
เฮียลงมือทุกงานเลยนะเฮียลงมือซ่อมเองนะ
เพราะก่อน
มือเปื้อนจระบีอยู่เลย
คือก่อนจะมาถึงวันนี้มันก็ต้องเป็นทุกอย่าง
โอ้โห
ถ้าเราไม่เป็นคือเราจะทำไม่ได้ตัวนี้ เวลาลูกค้าเข้าร้านเราจะได้บอกว่าวิธีใช้
ค่ะ อ่า
วิธีดูแลรักษา
อือฮึ
ก็คือพูดง่ายๆว่าสินค้าทุกอย่างที่เฮียนำมาขายก็คือเฮียได้ทดลองใช้เองแล้ว
นี่เสียบ่อย ทดลองใช้เองอย่าง TOTAL นี่ใช้มาละ
อ่ะฮะ
2-3 ปีละพวกสว่านแบตเตอรี่พวกนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
อือฮึ
แบตเตอรี่ไม่มีเสียทนมาก
เป็นไงเป็นไง
อ๋
ครับใช้
เป็นไง
อ
ดีใช้ดีครับถึง
นี่คือการการันตีจากลูกค้า
ถ้าอย่างนั้นขอถามนิดนึงค่ะเฮีย feedback เนี่ยจากลูกค้าที่มาซื้อสินค้า TOTAL แล้วเขากลับมาเนี่ยเขาบอกเฮียว่าไงบ้างคะ
เขาบอกว่าสินค้าเนี่ยใช้ดี
อ่าฮะ
เขาเห็นพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เอาไปใช้นะมันใช้ดีก็เลยกลับมาเขาจะเอาแบรนด์ตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะอ่าก็คือเรียกได้ว่าปากต่อปาก
ปากต่อปาก
ต่อปากเป็น
อ่าใช่ประมาณนั้น
อ่าฮะ
สินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็
ประมาณนั้น
อ่าฮะ
ราคาไม่แพง
อ่าฮะ
แหมเข้าใจแล้วว่าทำไมลูกค้าถึงแบบนึกถึงเครื่องมือช่างนี่ต้องนึกถึงร้านเฮียก่อนเลย
ต้องผ่านมือเฮียก่อน
ใช่
นี่เหมือนดาราไง
นะคะ
อ่าแต่เฮียไม่ได้มีแค่
<laughs>
TOTAL อย่างเดียว
ค่ะ
KANTO เฮียก็มี
อ่าฮะ
TOPSUN
อ่า
แดวูจูปีเตอร์ซิมเก้
มีครับ
เยอะอะ
ก็คือครบ
โชแม็กเออ
แต่ส่วนใหญ่สินค้าเนี่ยในร้านจะไม่ค่อยได้มีสินค้าโชว์นะ
คืออ๋อลูกค้าจะบอกเลยว่าเอาตัวนี้
ใช่ไหมแล้ว ผมต้องการตัวนี้ผมต้องการใช้แบบนี้คุณจะใช้งานแบบไหน
ค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ
ถึง
ใช่ใช่
จะบอกสเปค
ใช่ครับ
แล้วลูกค้าซื้อไปจะไม่ได้เสียเวลา
ถูกต้อง
โอ
ใช้งานได้ด้วยเลยใช่ไหม
้อะ
ใช้งานได้เลย
โอเค ในโอกาสนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณเฮียสมพรมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ให้เฮียฝากร้านดีกว่า
ได้ค่ะเฮียฝากร้านนิดนึงก่อนจะจากค่ะ
ร้านสมพรเนาะ
ค่ะ
นะ
อยู่ตรงแม่แตง
ค่ะ
ครับ
ทางมาง่ายๆก็คือเขาเรียกว่าสามแยกทางเข้าเขื่อนแม่งัด
อ่
อ่
นะสาม
า
า
แยกทางเข้าเขื่อนแม่งัด
ค่ะ
มาได้ทุกเวลา
อ่าฮะ
ถ้ามาเจอผม
ค่ะ
ของที่ได้กลับต้องถูกใจถูกสเปคตามที่ตั้งใจ
เรื่องราคาคุยกันได้
สุดยอด
เรื่องราคาไม่เป็นไร
เรื่องราคา
แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเฮียมีเพจ Facebook หรือช่องทางการติดต่อทางออนไลน์ไหมคะ
อ๋อยังไม่มีครับ
โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถมาสอบถามที่นี่ก็ได้หรือว่า
ถ้าติดต่อโดยตรงใน
สายตรงถึงเฮียเลย
ถึง
ค่ะ ค่ะ
081 950 0840
ข้างล่าง
ขึ้นให้เลยครับร้านเบอร์ติดต่อร้านสม
ข้างล่าง
เบอร์ลูกชายอะคะเฮียมี
ร้านสมพรบริการนะตรง
โอเค
ค่ะนะจ๊ะ
นี้เบอร์ตรงนี้
และก่อนจะจากกันไปค่ะ ในโอกาสนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณเฮียสมพรมากเลยนะคะ ที่เรามาในครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่าเฮีย support ดีมากดูแลดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักเสบียงก็มา อะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณเฮียมากๆเลยค่ะ
ครับผมเฮียใจดีมากครับผม
ขนาดพวกเราเฮียยังดูแลขนาดนี้นะ แล้วลูกค้าเฮียล่ะจะขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกับเฮียสมพรบริการได้เลยนะคะ
ใช่เลย
และสำหรับ EP นี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเพจ Facebook ดอกฟ้ากับช่างเบิ้มและช่อง YouTube Channel ดอกฟ้ากับช่างเบิ้มนะคะ และวันนี้ค่ะอย่าลืมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณร้านสมพรบริการด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายรายการในวันนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาสำหรับพวกเราแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้า เต้นหน่อยเฮียเต้นหน่อย ฟองน้ำโดย
ใส่เลย
แต่นมก็ใหญ่ใส่ฟองน้ำ
แล้วก็5 นิ้ว
ตัวที่เราจะใช้
อ๋อ5 นิ้วพอดีเลยค่ะพี่ฟอร์ดน้องชอบ นี่เส้นวิธีการแบบเรียงเส้นนี่เขา
ช่างเบิ้ม
เนียน
เลียนแบบมาจากความเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ครับของเขาจะมีขนาด3 นิ้วนะครับ4 นิ้ว
กูสงสัยว่าใครเนี่ย ออกมาหน้ามันทำไมมันไม่เหมือนกันเลยวะ
หยิบมา
หยิบมาหยิบมา
อ๋อเขาล่ามโซ่ไว้ที่อ๋อ
ตัวเดียวกันเลยเนี่ยจับ
ไม่ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย
ทำไมในรูปตัวสูงกว่า
หลอกส้นสูง
ใช่เหรอ
พี่ฟอร์ด เรายังเป็นพันธมิตรกันอยู่ปะจ๊ะ
เป็นครับ
โอเค ตัวจริงเขาเรียกว่าที่มันไม่เหมือนเพราะว่าตัวจริงมันสวยกว่าในรูป
ใครบอก
อ่ะนมก็ใหญ่กว่านี่ดู
กลางปะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยพี่บอกหูกลางอ่ะ
คือแบบ
ก็ถ้าไม่กลางมันก็อยู่อย่างนี้สิมันต้องกลาง
พี่บอกหูกลางอ่ะ
เอาอีกแล้วพี่
ไง
เอาอีกแล้ว
ฟอร์ดรอบสอง
น้องเสียใจคนอื่นว่าน้องอ่ะน้องไม่ซีเรียสเลยนะแต่พี่ฟอร์ดว่าน้องเสียใจนะ
กลางอยู่แล้วไง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มันอยู่อย่างนี้ได้ไงล่ะบ้าเปล่า
เออ
อืม
คิดเอาเองแล้วกัน
เออ
โอ้โหดราม่าด้วย เออมันกลางจริงเลย
<laughs>
แสบแสบแสบ แสบเข้าไปถึงสวง